Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
ในมุมของเราเนี่ยเรามองว่าพี่เป๊กเป็นพี่ที่น่ารักมากเลย
โอ้ยนะ
ไม่ได้ดุเลย เพราะว่าเวลาดีลงาน พี่เป๊กก็ช่วยเหลือตลอดไม่เคยมีเลยที่
จบใช่ไหมจบ
ใช่ไม่เคยมีที่แบบพี่สาวคนนี้จะอิดออดยุ่งแค่ไหนนะก็ยัง
ช่วยเหลือใช่ไหม
ช่วย ช่วยนี่แบบพอพี่เป๊กเกษียณเนี่ยแวบแรกที่แบบเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะแบบ
โอ้ยอย่าพูดอย่า
มีความรู้สึกแบบ
Just afraid. Time to let go of
น้ำตาไหล
นะ
ฉันพูดไม่ได้เหมือนกัน
แบบไม่อยากให้ถึงวันนี้แต่จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่เหมือนกับพี่เป๊กเนี่ยแบบ มันน้อยคนจริงๆที่แบบจะอยู่ได้จนถึงเกษียณอ่ะเป็นวันที่เหมือนกับเราทำงานได้แบบประสบความสำเร็จจริงๆมีความรู้สึกแบบโอ้ย
ขอบคุณขอบคุณมากเช่นกัน
พี่คนนี้แบบ จะมีอีกกี่คนเนี่ยที่แบบเนาะ จะถึงเป้าหมายที่แบบได้เกษียณแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยมีไม่กี่คนหรอก
โอ้ย ไม่หรอกเป็นเพราะว่ามีน้องๆดีทุกคนแล้วก็ ดีใจจริงๆเลยที่ตอนที่พี่แกถามว่ามาไหม โอเคพี่ว่าถือว่าตัดสินใจไม่ผิด มาทั้งที่กลัวเหมือนกันว่าองค์กรใหม่จะเป็นยังไง
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานใหม่ๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอมาเจอน้องๆทุกคนแบบประทับใจมากบอกตรงๆว่าดีใจจริงๆแล้ว ทีมทางพี่ท็อปทีมทางลี่อ่ะ เป็นเด็กน่ารักทุกคนเลยแบบให้ความช่วยเหลือดีตลอด
เราอยู่ด้วยกันเราก็เหมือนพี่น้องกันนะพี่เนาะจริงๆเราเจอพี่น้องกันที่บ้านน้อยกว่าที่เราเจอกันที่ทำงานอีกอ่ะ
ใช่
เนาะแบบ เอ้ย <laughs> ค่ะ
น่ารักมากทุกคนขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เอา
No more
เอาแล้วขอ
Just admit that you're just
เอาไปมุกมาด้วยแล้ว เนี่ยต้องขอบคุณพี่ติ๊กจริงๆเลยนะที่แบบ สอนงานให้หนู ให้หนูโต หนูก็โตนะทุกวันนี้
หนูโต
ถือว่างานอ่ะพี่เต็
โตด้วยตัวหนูเอง
กอ่ะเวลามีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจบอ่ะ คือ สามารถ เคลียร์งานให้เราจบได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรอกมันเป็นความสามารถของน้องเองด้วย
ค่ะถูกต้อง
ใช่ พี่ก็ภูมิใจนะ ที่สอนอะไรไปแล้วน้องรับไม่เคยปฏิเสธที่จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย งอแงมีไหมมีแต่ว่าก็เข้าใจแหละคนเราพอให้งานไปเยอะๆมันก็เห นื่อยอะเนาะแต่เขาไม่เคยท้อนะ แล้วเขาทำได้ดีด้วยแบบ
From the anger, from the war.
เป็น
Let's come together, lift your
เป็นน้องที่พี่ภูมิใจนะบอกตรงว่าคือสอนแล้วแบบมันได้ดั่งใจ
free.
ดีใจมาก
โอ้ยพี่เต๊ก
เอาเร็ว
รักพี่เต๊กเหมือนกันนะ
กำลังคุยถึงความในใจกันเลย
เอาเลยอ่ะอีกคนที่ไม่บอก
น้องรักอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากนะคะ
Deep in the shadows,
โชคดีนะคะพี่ค่ะ
I know
เอาเร็วเราจะสอนลูกน้องพี่เต๊กไหวไหมนะพี่
นะคะ
หัวหน้าหนูไม่อยู่อ่ะ
เขากำลังจะเป็นอิสรภาพนะคะเขาจะไปเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะในวัยนี้นะคะไม่มีใครหยุดยั้งก็ได้นะคะ
หัวหน้าหนูไม่อยู่อะสอนพวกหนูด้วยนะเขาฝากดูแลพวกหนูไว้
ดีด้วยนะคะพี่ค่ะ ได้ไปทำอะไรอย่างที่อยากจะทำนะคะ
We've got to find a way.
ขอบคุณเช่นกัน ยังไงก็อย่าลืมนะดูแลน้องๆพี่ด้วย
จ้า
พี่ไม่อยู่แล้ว
พี่ฝากหรือพี่จะให้ฝาก
ให้ฝาก
Just
ดูแล
จ้า
เป็นที่ช่วยเหลือน้อง
ดูแล ดูแลซึ่งกันและกันค่ะพี่
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide.
นะครับเอามองกล้องนะครับกล้อง
We can build a better place if we can just find a way.
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ มองกล้องนะหนึ่ง
Then we can live a better day.
สอง สามครับแป๊บนึงนะ เรื่อยๆนะครับ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
เอ้ยถอดถอด ถอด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 หน้ากาก
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ต้องย่อตัวเองลงก่อนครับหนึ่งสองสามครับ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand Up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's
คุณแม่ยังอยู่ค่ะ คุณแม่ยังต้องทำงานกับพวกหนูอยู่นะคะ
ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราเสมอ
นี่ไงเรายังไม่ได้ให้ไปไหนเลยนะนี่ยังแอปพูฟอยู่เลยว่าอ่ะพี่ติ๊กแอปพูฟอยู่ คุณแม่ยังต้องแอปพูฟอยู่ใช่
approve เงินเดือนเพิ่ม
เอองั้นต้องจ่ายเงินเดือนเต็มเดือนละ
ก
อ่า
ดไม่ได้นะคะ
เขาไม่อนุมัติห้ามไป
ไม่ได้อนุมัตินะคะคุณแม่ยังอยู่ค่ะ
คุณแม่
อืมคนนี้ก็เป็นน้องที่น่ารักมาก แบบ
ค่ะ
เป็นคนที่เหมาะจริงๆที่เขาจะอยู่ตรงนี้นะพี่ว่า
อืมใช่
เป็น personnel ที่ เข้ากับพนักงานแล้วก็ คือเป็นนัก entertain
ทำให้พนักงานรู้สึก
ใช่ไม่เครียดแล้ว
เป็นเด็ก หนูเป็นเด็ก
ใช่ไม่
ก็
เอ็น
เครียดรู้สึกมีความสุขในองค์กร
มีความสุขที่จะ มีอะไรก็อยากถาม personnel ได้
ถามหนูได้ค่ะ
เต้นเต้นเต้น
แต่สูงกว่านี้อีกนะถ้าพี่ได้อีกสักสองหลักอะเดือนเนี้ย
อ๋อคุณพี่ต้องไปห้องใหญ่แล้วล่ะค่ะ หนูเป็นแค่เด็กตัวเล็ก
เอ
น่ะเห็นไหม้
ยตัวเล็กอะไรกันตัวโตเจียว
ตัวสูงค่ะแต่ร่างเขาเล็ก
ๆตัวเล็กผมฟิตนะคะ
เออ
ตัวโตแต่อันนั้นอะ
ใช่ ใจน้อย
ผู้น้อยผู้น้อยไม่ใช่
สาว
น้อย
ผู้น้อยพูดแบบว่าไม่เต็ม
โอเค
พี่เจ๊ก็เป็นที่รักของพวกเรานะคะ
นะเห็นไหม
Let go of all your fears and pride.
เพื่อ
Stand up beside me, don't you?